ดู Dashboard และอธิบายตัวเลขที่เห็นจาก Dashboard เข้ามาที่โปรแกรม Smartbiz สามร้อยหกสิบหก นะคะ คลิกที่ Dashboard ค่ะ โดยหน้านี้นะคะจะมีบัญชีเจ้าหนี้ บัญชีลูกหนี้ ภาพรวม และยอดเงิน เราจะมาดูกันที่บัญชีเจ้าหนี้ก่อนนะคะ แกน X จะแสดงยอดเงินนะคะ ส่วนแกน Y จะแสดงระยะเวลาที่ชำระหนี้ค่ะ ซึ่งของเราจะอยู่ที่เกิน เก้าสิบ วันถึง เก้าสิบ วัน ยอดรวมอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาทค่ะ ยอดดังกล่าวเป็นยอดเดียวกันกับรายงานวิเคราะห์อายุของเจ้าหนี้ค่ะ ต่อมาเป็นบัญชีลูกหนี้จะแสดงแผนภูมิแท่งแบบเดียวกันกับบัญชีเจ้าหนี้นะคะ ซึ่งของเราจะอยู่ที่เกิน หกสิบเอ็ด วันถึง เก้าสิบ วัน และเกิน เก้าสิบ วันถึง เก้าสิบ วัน ยอดรวมอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะ ยอดดังกล่าวมาจากรายงานของลูกหนี้คงเหลือค่ะ ถัดมาจะเป็นภาพรวมนะคะ จะเป็นแผนภูมิแท่งเหมือนกันค่ะ จะแสดงรายได้รวม ค่าใช้จ่ายรวม และสรุปภาพรวมค่ะ ถัดมาจะเป็นยอดเงินค่ะ เป็นแผนภูมิวงกลมค่ะ ซึ่งบริษัทของเราจะมีบัญชี สอง บัญชีนะคะ เป็นบัญชีออมทรัพย์และกระแสรายวันค่ะ บัญชีออมทรัพย์ของเรานะคะ ยอดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทค่ะ บัญชีกระแสรายวันของเรานะคะ ยอดอยู่ที่ ห้าแสน บาทค่ะ